สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้มาทำอะไรคะ
มาเดินเล่นงานของนิเทศนะครับ
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อโชกุนครับ
ปันมีไปทำอะไรต่อไหมคะ
ไม่ได้ชื่อปันเหรอคะ
ไม่ครับ
ปันแฟนกันเม้นเป็นแฟนกันไหม
เขินเขินเธอในใจยิ่งใกล้เธอยิ่งคิดไปไกล
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาร์ตครับ
อันนี้พี่อยู่บูธอะไรคะ
บูธขนมปังครับผม
บูธนี้ขนมปังอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ขนมปังต้องฟาร์มเฮาส์แต่ถ้าเรื่องของเราต้องฟาร์มฮาร์
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบสครับผม
วันนี้พี่มาแจกไอติมใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เตรียมไอติมมาใส่กรวย
อร่อยไหมคะไอติมของพี่
ต้องบอกว่าลองชิมดีกว่า ไม่พูดดีกว่า อร่อยอยู่แล้ว
เอาความมั่นมาจากไหน I want to know why you มั่น
ไอติมมาเรียกหวานเย็น
แต่เธอน่ะเรียกหวานใจ โอ้โห หวานเจี๊ยบ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดสองสวย
โอเค
ใคร